สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง RIDE to Sky วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเรือดำน้ำลำแรกในประวัติศาสตร์กองทัพเรือไทย ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาและเสริมสร้างขีดความสามารถทางทะเลของประเทศไทย นั่นก็คือเรือหลวงมัจฉานุหรือ HTMS Matchanu ที่หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อแต่ยังไม่รู้รายละเอียดที่แท้จริงของเรือดำน้ำลำนี้ วันนี้เราจะมาเล่ากันแบบละเอียดครบถ้วน เรือหลวงมัจฉานุเป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่กองทัพเรือไทยจัดหามาในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองโดยประเทศไทยถือเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีเรือดำน้ำประจำการอย่างเป็นทางการ การเข้ามาของเรือดำน้ำชุดนี้นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทางยุทธศาสตร์ทางทะเลของประเทศ เพราะทำให้กองทัพเรือไทยมีอาวุธลับที่สามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้ และยังเป็นการยกระดับกองทัพเรือไทยให้ก้าวสู่มาตรฐานสากลในเวลานั้น เรือหลวงมัจฉานุสร้างขึ้นจากอู่ต่อเรือมิตซูบิชิ เมืองโกเบประเทศญี่ปุ่นโดยเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำชุดมัจฉานุที่ประเทศไทยสั่งต่อจำนวน สี่ ลำได้แก่เรือหลวงมัจฉานุเรือหลวงวิรุณเรือหลวงสินสมุทรและเรือหลวงพลายชุมพลทั้งหมดถูกส่งมอบให้กับประเทศไทยในปีพศศาลา สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับช่วงที่โลกกำลังเผชิญความตึงเครียดก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ขนาดของเรือหลวงมัจฉานุมีความยาวประมาณ ห้าสิบเอ็ด เมตร กว้าง สี่จุดห้า เมตร และกินน้ำลึก สามจุดหก เมตร ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สอง เครื่องสำหรับการเดินบนผิวน้ำ และมอเตอร์ไฟฟ้า สอง เครื่องสำหรับการดำน้ำใต้น้ำ ความเร็วสูงสุดบนผิวน้ำอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ นอต และใต้น้ำประมาณ เจ็ด นอต ระยะปฏิบัติการราว สามพัน ไมล์ทะเล ซึ่งถือว่ามีสมรรถนะที่ดีมากสำหรับยุคนั้น เรือหลวงมัจฉานุมีอาวุธหลักคือท่อตอร์ปิโดขนาด สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร จำนวน สี่ ท่อ และยังติดตั้งปืนกลดาดฟ้าเพื่อป้องกันภัยทางอากาศและโจมตีเรือขนาดเล็ก อาวุธที่ทรงพลังเหล่านี้ทำให้เรือดำน้ำไทยมีศักยภาพในการป้องปรามและปฏิบัติการทางยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดที่น่าสนใจคือการที่ประเทศไทยเลือกญี่ปุ่นเป็นประเทศผู้สร้างเรือดำน้ำในเวลานั้น เนื่องจากญี่ปุ่นเองก็กำลังพัฒนาเรือดำน้ำของตนอย่างเข้มแข็งและมีชื่อเสียงด้านเทคโนโลยีทางเรือดำน้ำไม่แพ้ประเทศมหาอำนาจตะวันตก การที่ไทยมีเรือดำน้ำชุดมัจฉานุ จึงถือเป็นการแสดงให้โลกเห็นถึงความก้าวหน้าทางทหารและการเตรียมพร้อมของไทยในการปกป้องอธิปไตยทางทะเล เรือหลวงมัจฉานุเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในปีพศศาลา สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และถูกนำมาใช้ในการฝึกซ้อมการลาดตระเวนและการพัฒนายุทธวิธีทางเรือดำน้ำในกองทัพเรือไทยแม้ว่าเรือจะไม่เคยได้เข้าร่วมการรบจริงในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่บทบาทของเรือหลวงมัจฉานุและเรือดำน้ำชุดนี้ก็มีคุณค่ามากในด้านการสร้างองค์ความรู้ และประสบการณ์แก่กำลังพลของกองทัพเรือ ช่วงหนึ่งที่น่าสนใจคือหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ่งแวดล้อมทางการเมืองระหว่างประเทศเปลี่ยนไป ทำให้เรือดำน้ำไทยไม่ค่อยถูกใช้งานมากนัก ประกอบกับข้อจำกัดด้านการซ่อมบำรุงและชิ้นส่วนอะไหล่ส่งผลให้เรือหลวงมัจฉานุและเพื่อนร่วมรุ่นต้องถูกปลดประจำการลงในปีพ สศาลา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ รวมอายุการใช้งานประมาณ สิบสาม ปี แม้ว่าเรือหลวงมัจฉานุจะถูกปลดประจำการไปแล้ว แต่ชื่อเสียงและความทรงจำเกี่ยวกับเรือลำนี้ยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์กองทัพเรือไทยจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันตัวเรือหลวงมัจฉานุถูกนำมาตั้งแสดงไว้ที่โรงเรียนนายเรือ จังหวัดสมุทรปราการเพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์และอนุสรณ์สถานให้คนรุ่นหลังได้เข้ามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทางทหารทางเรือ เมื่อเดินเข้าไปชมภายในเรือหลวงมัจฉานุ เราจะได้เห็นถึงความแคบของพื้นที่ ห้องโดยสารเครื่องจักรและท่อตอร์ปิโด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบากของลูกเรือดำน้ำในอดีต ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำในพื้นที่จำกัด แต่ก็เต็มไปด้วยความเสียสละและความมุ่งมั่นในการปกป้องประเทศชาติ เรือหลวงมัจฉานุยังถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการริเริ่มด้านเทคโนโลยีทางเรือดำน้ำของไทย และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กองทัพเรือไทยวางแผนจัดหาเรือดำน้ำรุ่นใหม่ๆในอนาคตเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการป้องกันประเทศทางทะเล ปัจจุบันเมื่อมีการพูดถึงการจัดหาเรือดำน้ำใหม่ของกองทัพเรือไทย ชื่อของเรือหลวงมัจฉานุก็มักจะถูกกล่าวถึงเสมอในฐานะต้นกำเนิดของยุคเรือดำน้ำไทย นอกจากบทบาททางทหารแล้วเรือหลวงมัจฉานุยังมีคุณค่าในแง่วัฒนธรรมและการศึกษา เพราะทำให้ประชาชนไทยได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์การพัฒนากองทัพเรือ อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ทุกวันนี้มีผู้คนจำนวนมากเดินทางไปเยี่ยมชมเรือหลวงมัจฉานุ เพื่อสัมผัสบรรยากาศและเรียนรู้ชีวิตของทหารเรือดำน้ำไทยในอดีต เมื่อมองย้อนกลับไปเรือหลวงมัจฉานุอาจไม่ได้มีโอกาสโชว์ศักยภาพในสนามรบจริง แต่ความสำคัญของมันไม่ได้ลดลงเลย เพราะเรือลำนี้ได้สร้างรากฐานด้านความรู้ ประสบการณ์และแรงบันดาลใจให้กับกองทัพเรือไทยตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา สรุปได้ว่าเรือหลวงมัจฉานุหรือ HTMS Matchanu ไม่ใช่เพียงแค่เรือดำน้ำลำหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการก้าวสู่ยุคใหม่ของกองทัพเรือไทย เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางเรือดำน้ำ และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับทหารเรือและประชาชนไทยในปัจจุบัน และนี่คือเรื่องราวของเรือหลวงมัจฉานุ เรือดำน้ำลำแรกของไทยที่ได้ฝากความทรงจำอันยิ่งใหญ่ไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RIDE to Sky เพื่อรับชมเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การทหาร เรือรบและเครื่องบินรบจากทั่วโลกขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ